เอาเชือก เชือกใส่ล่ะ เชือกเมื่อกี้อยู่ไส เอามาแม่ลูก เชือกมาจับตัวนี้แม่ จับซอยกันอีกนี่ ล็อกหนึ่งนี่ นี่ล็อกต่ำก็ได้นี่ มานี่ หมู่นี่ก็ดึงเข่งๆ ไว้ที่ไหนใหญ่มันย่านแม่ มาอีกล็อกหนึ่งนี่ ดึงล็อกนี่มันเข่งพี่เล็ก มันย่านนี่แม่ มาดึงอีกล็อกหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งเนี่ย นั่นน่ะ พอทวน นั่นแม่ จับพุ่นแม่ จับระดับต่ำก็ได้ จับระดับต่ำซอยกันน่ะ ด่วนเลยเด้ ปั๊บปั๊บเลย ขึ้นไป ไปยื่นกันพี่เล็ก ไปยื่น ตัวขึ้นไปก่อน ขึ้นชั้น 4 น่ะ จับชั้น 4 ก็ได้น่ะ เอามือสอดเข้ามานั่นละ นั่นละ สอดเข้ามาน่ะ จับเลยน่ะ อยู่ใส่หม่องหัวโตน่ะ นั่นละ ข้างเทิงหัวโต เอาไปอีกซองหนึ่ง เอาไปอีกชั้นหนึ่ง อย่าไปสอดนั่น เอา สูงกว่านั้นอีกก็ได้ลูก สูงกว่านั้นอีกนิดนึง เออ ระดับมือโตน่ะ นั่นละ มัดเลยหม่องหั่นน่ะ มัดแล้วพี่เล็กดึงตาไกไปเลย ด่วน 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 ด่วน
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มีบ่ไผอยู่ข้างหลังอะ เพราะว่าลมมันอยู่ข้างหน้าเด้ เฮาประมาทบ่ได้ ต้องเบิ่งทิศทางลมเอา นั่นล่ะ ล็อกเลย เต็นท์เฮาอยู่บ่ล่ะ เต็นท์ เพราะว่าขาเดียวมันบ่อยู่นี่ เร็ว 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 จับซอยกันเด้อ จับซอยกันเด้อ ไปเลยเด้อ พี่สมหมายก็เอาตีนใส่ที เอาตรงนี้
ผมว่ามันปลิวไปได้แล้วพ่อ
มันปลิว เจ้าก็เฮ็ดวิธีใดก็ยังดีกว่าสู้ซอยอะ
ปลิวไป
มายับรถให้เขารถหกล้อมาบังให้บาดนี่ เร็วเร็วพี่เล็กเร็ว ลงมา ลงมา ลงมาเลย ผู้ใดอยู่หลังอะ อย่าขึ้นไป ต่อกับไม้ทะเบียนให้เขาอย่างน้อยได้บ่น่ะ โอ้ย ไหนล่ะ ไปอยู่หลังน่ะ ห้ามไปอยู่ข้างหลัง โอ้ย น้องเอ้ย โอ้ย เออ ปูเนี่ย ข้ามไป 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 ลูกหลานเซฟไว้ดีอยู่ จับที่ล่ะ จับที่ล่ะ เบียดลงไปหันคนก็ได้ตัวก็
ออกแล้ว ไปเลย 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 เข้าไปในเดินก่อน
เอาด่วน ด่วน ด่วน
อยู่เลย เร็วเลย
ตักลมเนี่ย ใช่ล่ะ คันไหนมาอีก คันไหนมาอีก พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว
แม่มันมาเรียบน่ะ เรียบพุ่มนั่นน่ะ
ไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว มันต้องอีกคันหนึ่ง มาเลยลูก มา คันไหน เอาคันไหน เออ มาแล้ว มาแล้ว มา ไป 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 เช็คซอยได้ โอ้ย เออ กลับขึ้นมาข้างหลังได้บัด ตรงนี้ โอ้ย ข้างทาง มันบ่แม่นธรรมดาเด้ ยังว่าเขาก็ว่าพายุลมแรง แม่นความเขาดี เขาเซฟไว้ทัน เซฟบ่ทันนี่หนักเลย โอ้ เอาด้านหน้าก็โอเคแล้วล่ะ พี่น้องครับ เออ เห็นบ่จำได้ว่าเจ้าปีเจ้าไป นี่อยู่ในรถบัสน่ะ นี่ละ เฮ้ย เด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ โอ้พอแล้วพอแล้ว เออ อีหลาอยู่ไสน้อมัน นี่ โอ้ พอเด้อปูเด้อ โอ้ เสียบไว้เสียบไว้เสียบไว้ เสียบไว้เสียบไว้เสียบไว้ พอแล้วปูแล้วพอแล้ว ไป เฮ้ย ไปละ ไปเด้อข้ามไป พอแล้ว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 
พอแล้วเด้อปู่เอ้ยพอแล้วพอแล้วลูกหลานญาติ
พอแล้ว เออ
ลูกหลานญาติปู่ พอแล้วพอแล้วโอ้ย ปู่เอ้ย
โอ้ พอแล้วพอแล้ว อย่าเด้อพอเด้อโอ้ โอ้ย โอ้ยพอพอพอพูดพอโอ้โอ้ โอ้ อยู่ในบ้านเนี่ย โอ้ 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 อีหล่าไหม โอ้ย ลงเลย
โอ้ย ลูกหลานยาน
พอแล้ว โอ้ย อย่าออกไป อย่าออกไป พอแล้ว โอ้ย ล็อกไว้ ล็อกไว้ เซฟไว้ เซฟไว้ โอ้ย โอ้ย เศร้าเถอะ โอ้ย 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 ไปเบิดเลย ไปเบิดเลย แหม โอ้ย โอ้ย พอแล้ว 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 ปู โอ้ย โอ้ย ไปเบิดเลย เต้น นี่โน่แม่บอก พาแม่เข้าไป โอ้ย บ่ต้อง บ่ต้อง บ่เป็นหยัง ทำ โอ้ย ไปเบิดเลยด้านหลัง ไปเบิดเลย เออ ใช่ล่ะ พากันเซฟไว้เด้อ เซฟให้ดีทั้งนั้นน่ะ โอ้ย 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 ไปเบิดเลย พ่อใหญ่ไก่ไฟ ขนาดเขาป้องกันไปทางนี้เด้ มาด้านข้างเด้ แม่หมูก่อนกวาง พี่โน่กวางอ่ะ พี่โน่กวางอ่ะ กวางกับว่าท่านเอาลงบ่อัน เฮ้ย โอ้ย แม่มัน ไปเบิดเลย โอ้ย มาเบิ่งบัดนี้ ไปเบิดเลย เจ้าเบิ่ง เบิ่งดู โอ้ย